เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป ugphone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่างเล่น หรือไม่อยากเปิดคอมค้างไว้นานๆ ให้ ugphone ช่วยคุณ ตกวันละ 10 บาทก็สามารถ AFK ได้ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ยังไม่พอเท่านั้น หากโหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง ก็ยังสามารถเอาไปลดได้ครั้งละ 20 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง ugphone อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ
Oh my god!
อีกเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะมีอัปเดตกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาอัปเดตก่อนว่าเราได้สัตว์อะไรเพิ่มบ้างนะฮะจากคลิปเมื่อวานที่ผมลงไปนะคือลงไปเมื่อเช้าลงไปเมื่อเช้านะครับอัดเมื่อคืนลงไปเมื่อเช้าเราได้มาเพิ่มนะไม่ได้เพิ่ม ได้จากตัวรองมานะฮะเดี๋ยวเราลอง trade กันดีกว่านี่ตัวนี้ตัวที่ไม่มี Huge Hunter อย่างที่ผมบอก <laughs> ได้ Red Panda Shiny มานะครับ แล้วก็ตัวในอีเวนต์มาฮะคืออัดคลิปเสร็จไปได้แป๊บเดียวนะครับ ตัวอีเวนต์มาเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อย อีกรหัสหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาอีกรหัสหนึ่งเข้ามาเซิร์ฟเดียวกันก่อน trade ไปแล้ว อีกรหัสหนึ่งไม่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรารออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ รอหลังอัปเดตแล้วกลับมากัน เคยไหมสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที และนี่คือสวรรค์ของคนดวงเกลือ ต้องนี่เลย BewPakorn Shop มีตัวละครให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งตัวละคร mythic ตัวละครลับ และยังมี gem จำหน่าย ทั้งใน map Toilet Tower Defense Skibidi Toilet และ Anime Defender รวมถึงรหัสไก่ตันจาก Blox Fruits เทพได้ง่ายๆที่ BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
<laughs> Yeah, boy.
หน้าเว็บมาฮะ Lucky Toilet Event นะฮะ อ่านถูกไหม Toilet Event Lucky Toilet Event นะฮะ เป็นอีเวนต์เหรอ อีเวนต์อีกแล้ว โอ้โห มีของมาย่ออะไรมายั่วอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย คล้ายๆแบบผับบาร์เลยเนาะ เสียงดังไหม <laughs> ขอไปปิดเสียงเกมก่อน อ่ะ โอเค มีไข่ใหม่นะครับ มีฮิว UV Cat ฮิว UV Cat และนี่ก็เป็น 7 สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ แล้วก็มีฮิว3ตัวใหม่ นี่ตรงนี้เลย อันนี้ก็อะไรคืออะไรก็ไม่รู้นะ มีบอร์ดอีกแล้ว อะไรเนี่ย Lucky Feet เหยียบตรงไหนได้อันนั้นเหรอ มีบูธใหม่นะครับผูบอร์ดใหม่ แล้วก็ฮิวใหม่ไททานิกใหม่ น่าจะเปิดตรงนี้เนาะไททานิกนี่ไง จริงด้วยนะครับ มีไททานิกตรงนี้ double click profile double click เพื่อดูโปรไฟล์ การเล่น เวลาเล่นนะฮะ Ultimate V โอ้ มีคีย์ลัดด้วย แล้วก็เลขใส่ชามเพชร ประมาณนี้ฮะ เข้าไปดูในเกม ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 10 นาทีนะฮะ ยังไม่อัปเดตเลยครับ ทุกคนมายืนรอกันแล้ว ไม่เป็นไรระหว่างเรารอนะครับ เรามาเปิดคลิปเล่นกันดีกว่า เพราะว่าอีเวนต์มันก็จะหมดแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้มี 1477 อันนี้มี 1465 นะครับ และอันนี้มี 980 ไป เปิดเล่นๆ speedrun ไปไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะ เปิดนี้ก่อน อ่ะ <laughs> อัปเดตแล้ว โอเค กำลังเปิดมันๆเลย ใช่ไหมอัปเดตใช่ไหมเนี่ยทำไมโลโก้ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ อัปเดตแล้วฮะ อันนี้คือไข่เดิมเนาะ แล้วก็ โอเคจ้ะ ในร้านค้านะครับ นี่ไททานิกใหม่ฮะ ไม่มีเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีเหมือนเดิมฮะ ตามไหนตามนั้นครับผม ไป เราไปดูในอีเวนต์กันมีอะไรบ้างนะครับ ขอดูเมื่อกี้ก่อนว่าที่เราเปิดเราได้อะไรมาเพิ่มไหม ไม่ได้นะ <laughs> มันได้ยากเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ตัวนี้ได้ครับ นี่เพิ่งได้มา <laughs> น่าจะเพิ่งได้มาตัวนี้ เพราะว่าผมมีตัวเดียวนะครับที่ไปซื้อมา นี่ตัวนี้ และอันนี้เพิ่งได้มา นี่ ได้ โอเค เดี๋ยวเขาไปเปิดต่อฮะ เราดูในอีเวนต์ก่อน ใส่สัตว์ได้กี่ตัว 15 ตัวเหมือนเดิมครับ ก็ใส่เซตนี้เข้าไป เป็นอีเวนต์เหมือนเดิมแอดเอครับ 3,500 เหรียญ ไป ล่อไป 7,000 ได้ 2 ฟอง เรา boost เป็น lucky ด้วยนี่ ใช่ไหม เอาปิดก่อน ปิดก่อน แล้วก็ใส่สมุดที่เป็นโจมตีเข้ามาฮะ แล้วก็ยัดเข้าไป โอเค quest นะครับ ตี 300 โอเค เดี๋ยวเราผ่าน quest ก่อนแล้วกัน ไปด่านถัดไป ไม่รู้ไม่กี่ด่านนะฮะ น่าจะ 2-3 ด่าน โอเค จริงด้วย มี 2-3 ด่าน ข้างหน้าเดี๋ยวก็หมดแล้ว ฟองละเดี๋ยว อันนี้ฟอง อ๋อ โอเค ถูกแล้ว เปิดต่อครับ อันนี้ 0.1% มา ไปด่านถัดไปฮะ เข้าด่านที่ 3 โอเค มานี่ลูก 1,000 breaking โอเค เราก็เปิดสัตว์เลี้ยงไป โอเค เข้าด่านสุดท้ายครับผม ไป ด่านสุดท้ายมีอะไรบ้าง มาดูกัน ข้างล่างเป็นเหมือนอะไรวะ ยืนตรงช่องเหรอ และถ้าครบ 500 น่าจะมีอะไรขึ้นมาที่พื้น และเราจะได้ของที่พื้นอย่างนั้นเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ไม่ใช่ ยังไม่มี exit แน่นอนแหละ <laughs> แล้วเหรียญ Lucky Boost นี่คืออะไรอะ Lucky อ๋อ เดี๋ยวค่อยรู้ละกันนะ <laughs> ยังไม่รู้ เดี๋ยวเรารอดูครบ 500 ครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราเปิดไข่ก่อน ตอนนี้พลังยังไม่สูงเท่าอีเวนท์ที่แล้วนะฮะ แต่ถ้าได้มาเป็น Shiny Rainbow ก็น่าจะสูงกว่า อุ้ย โอ้โห อ๋อ โอ้โห โอ้ อ๋อ ถ้ามันครบ 500 แล้วมันจะสุ่มให้ครับผม โอ้โห ถ้ามีหลายรหัสแล้วมายืนหลายๆตัวนะ อยู่ฝั่งนี้นี่เอง น่าจะมาสุ่มให้ โอเค รู้เรื่องครับ ถ้ามีหลายรหัสกี่รหัสเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นะครับ 9คูณ9 81 9 9 81 ลบอีก 1 เป็น 80 ช่องครับ เราต้องมี 80 รหัส <laughs> มายืน 80 รหัสมายืน คิดดู <laughs> เฮ้ย น่าลองนะ น่าเอามาลองยืนดูนะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับ ไอ้คำว่า 80 รหัสห้องหนึ่งมันล็อกได้แค่12 คน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ผมยืนตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย จุ๊บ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  มาแล้ว อ้าว สุ่ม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  ออกที่อันไหน ออกที่อันไหน นี่ อยู่นี่ ไปไหนละ โอ้โห ได้สมุดอีกแล้ว โอ้โห มาอยู่ฝั่งนี้ฮะ เออ ดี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  ชอบชอบ ดูลุ้นดีฮะ <laughs> ถ้าใครมีหลายรหัสแล้วยืน โอ้โห ผมว่าสบายเลยอะ มาอีกรอบ มาอีกรอบ พอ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  <laughs> ไม่พอให้ด้วยนะ เฮ้ย จะดู อ่ะอยู่ฝั่งนี้ฮะต่อโอเคเปิดไข่พอมาก่อนที่เราจะออกไปฟาร์มนอกรอบกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดไข่เปิด gift ก่อนดีกว่านะฮะ gift ที่เรายังเหลืออยู่จากอีเวนท์ที่แล้วนะมาเปิดให้หมดเลยครับผมว่าผมไปเปิดข้างในดีกว่านี่ยืนเปิดตรงนี้เผื่อได้ฮิวแต่เมื่อกี้เราได้ฮิวตัวนี้ไปแล้วนะตัวที่อยู่ข้างในแพ็คนะครับมาอีกแล้วขอนี่อยู่ไหนอยู่ไหนไปอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอ้โห <laughs> อยู่ใกล้ๆเลยแต่อดโอ้ยเมื่อกี้ตัวคาปิบาร่าอยู่ใกล้ๆเลยฮะน่าสงสารจริงห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลอยู่ห่างกันช่องเดียวเอง เดี๋ยวไอ้ตั้งค่าคีย์ลัดยังไงแล้วนะ edit เนี่ย keybind add แล้วก็ใส่อันนี้ไปฮะแล้วก็กดอะไรดีกดเมาส์กลางแล้วกัน unbound animate โอเคแล้วยังไงต่อ animate W animate control animate control save โอเค อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคโอเคอันนี้ถือว่าดีฮะถือว่าดีไม่ใช่เราจะได้กดอันนี้ออกก่อน Animate Control แล้วก็ Animate Animate อย่างเดียวก่อนนะครับแล้วค่อย save แล้วเราก็อัดรัวๆเลยอัดรัวๆ <laughs> เอาให้เกมเด้งเอาให้เกมเด้ง <laughs> ค้าง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นอะไร อ๋อ โอ้โฮอยู่ฝั่งนี้ยากครับยากมันมีหลายช่องจัดแต่ถ้ายืนเฉยๆก็ไม่รู้ไม่แน่หรอกอาจจะดวงดียืนอยู่เฉยๆแล้วได้เมื่อกี้เรากดรัวจัดเลยเฮ้ยได้เพิ่มด้วย <laughs> ได้ตัวนี้มาเพิ่มผมเห็นแวบๆนะครับว่ามันเหมือนได้ Huge หรืออะไรสักอย่างแต่ได้ตัวนี้มานะนี่ level 1เลย ตัวนี้จริงๆเรามีอยู่3ตัวนะครับใช่ไหมเออใช่เรามีอยู่3ตัวแล้วจริงๆโอเคคือกล่องนี้มันจะมีสิทธิ์ออกเป็นแค่2ตัวนี้นะครับระดับทองระดับเรนโบว์แล้วก็ระดับธรรมดานะครับมาต่อเฮ้ยเปิดตัวดิชอบเฮ้ยเพื่อนจะด่าเราไหมเนี่ย <chuckles> คนอื่นเขาจะด่าเราไหมเนี่ยอย่าด่าผมนะ ผมแค่อยากเปิดคลิป แต่เราเปิดรอบนี้เราได้มา2ตัวเลยนะถือว่าคุ้มมากเปิดรอบที่แล้วที่ผ่านๆมาเกลือหมดเลยโอ๊ยเริ่มค้างผมขอโทษนะเพื่อนแต่ผมจำเป็นจริงๆฮะมีใครพิมพ์ด่าอะไรผมเปล่าวะอ้าวหมดแล้วหมดแล้วโอเค โอ้โฮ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  <chuckles> ยังไม่มีใครพิมพ์ด่านะ โอเคได้เพิ่มไหมยังครับไม่ได้เพิ่มโอเครอบนี้เราไม่ได้เพิ่มนะฮะมารอบต่อไปเป็นของอันนี้ครับ Ultimate ค้างโอเคแล้วก็ save เราจะได้เพิ่มไหมไปดูก่อนดูก่อนดูก่อนอยู่ไหนวะโอ้ไปอยู่ข้างคาปิบาร่าอีกแล้วอย่างใกล้ โอ้โหเหมือนล่ออ่ะเหมือนล่อซื้ออ่ะโอเคจัดไป ฮึบฮึบ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างคาปิบาร่าตลอดเลย3 รอบแล้วนะ ไปอยู่ข้างๆคาปิบาร่าดีกว่ามันอยู่ไหนมันยืนอยู่ไหน ยืนอยู่ไหนเฮ้ยมันยืนอยู่นี่นะครับเขาอยู่ในวงนี้หรือเปล่า เขายืนอยู่ตรงกลางเลย ถ้าเขายืนวงนั้นเราจะมายืนตรงนี้นะครับนี่เราจะยืนข้างหน้าเขาเลย <laughs> มาดิ มาดิ คาปิบาร่านำโชคครับโอเคหมดแล้วเรียบร้อย แป๊บเดียวฮะ 1,500 แป๊บเดียวเองมาดูกันอันนี้ไอ้มันจะออกเป็นตัวไหนได้มั้งวะตัวนี้ ตัวนี้เราเพิ่งได้มานี่หว่าตัวนี้ได้มาจากตัวรอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้มาจากตัวรองโอเค แป๊บหนึ่งขอดูก่อนคาปิบาร่าไปไหนวะออกไปอยู่ริมนู้นเลย คาปิบาร่าหายออกมาอยู่นี่ฮะขอ search ดูสักนิดหนึ่งฮะอ๋ออันนี้ไม่ได้แบบไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่เอ๊ะ ผมได้มาจากตัวรอง ตัวนี้ก็ได้มาจากตัวรองกู๊ดผมไม่ได้นะครับมาดูกิฟต์อันนี้กันเหลือ900อันนะครับเดี๋ยวเปิดหมดอันนี้เดี๋ยวไปละไปฟาร์มนอกรอบแล้วเดี๋ยวอาจจะเอาตัวรองเข้ามายืนด้วย ไม่ใช่กดผิดมาต่ออันนี้ได้ตัวไหนนะขอดูก่อน ได้2สี จริงๆเรามีอยู่ตัวเดียวโอเค หมดแล้วโอเคมันจะเป็นตัว2สีแบบนี้กู๊ด กู๊ดโอเคไม่ได้ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบก่อนเดี๋ยวอาจจะเอาตัวรองมายืนนะฮะซึ่งตรงนี้ยังคืออะไรผมก็ยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจเหมือนกันน่าจะเป็น คนที่ได้นะครับคนที่ได้ฮิวไปนะครับผมใช่ไหมมันเป็นชื่อคนปะน่าจะเป็นชื่อคนปะ Lucky Feet ประมาณนั้นครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ครับผมเจอกันฮะ
There's one thing I need from you. Can you come?